การการพูด การพูดการแสดง ประสบการณ์ของเราเนี่ย ไม่ใช่เพื่อต้องการให้ใครมาฟังหรือไปเข้าใจตามตรงนี้นะแต่ให้รู้ว่า มันต้องมีความเป็นมาเป็นไป การปฏิบัติธรรมมันต้องมีกาย อืมมันต้องมีกาย มันต้องมีเวทนามันที่จะไปเห็นจิตแล้วเข้าถึงธรรมได้คือพระเจ้าพูดถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่ อริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ถ้ามันไม่เห็นทุกข์ มันจะไปต่อไปได้มันจะไปอื่นไม่ได้มันเหมือนไม่ไม่ไม่รู้เส้นทาง อ่านเขียนอะไรไม่เป็นไม่รู้จักอะไรเลยอ่ะแล้วอยู่ๆไป จะให้เดินไปทั้งที่ไม่รู้ตัวเองเอาอะไรเดิน ไปจากนี้เรารู้พอเราโตมาแล้วเราใช้คานนะใช่ไหม เออเราก็ไม่เข้าใจหรอกตอนนั้นเราไม่เข้าใจก็ทำตามอาการของมันพอเด็กมันเริ่มคว่ำไปคว่ำแล้วมันก็จะคาน มันจะเดินไม่เป็นเลยวันนึงก็หัดให้มันเดิน พอมันเดินเป็น มันก็ยังล้มอยู่เลย พอเดินได้ทีต่อไปมันก็วิ่งได้ วิ่งได้มันก็ยังล้มอยู่มันเป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้หมายความว่าใครมันจะดีตลอดบรรลุแล้วมันจะไม่มีการเสวยอารมณ์อะไรมันไม่ใช่หรอก แล้วการที่จะไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นรูปนามไม่เห็นอารมณ์ความคิดอะไรพวกเนี้ย ถ้าเห็นความคิดได้เนี่ยมันเข้าเส้นทางแล้วไม่ต้องไปสนใจตรงอื่นตัวเรื่องสภาวะ แต่ละขั้นตอนการเห็นจิตไม่เห็นจิตอ่ะ การที่จะรู้ว่าเป็นจิตไม่เป็นจิตอ่ะ มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทุกคนที่จะต้องรู้บางคนไปแยกรูปนามยังไม่รู้เลยว่าแยกรูปนาม แต่ถ้าไปมโนว่าเห็นจิตเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เพราะถ้าเห็นคือต้องเห็น ไม่ใช่เป็นนึกเอาไปเข้าใจเอา ไปเทียบเคียงเอาไม่ใช่มันจะต้องรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรเช่นเราไปจับจานมาเนี่ย จับช้อนมาเนี่ยจับหม้อมาเนี่ยจับเตาจับอะไรคือเรารู้มันรู้อย่างนั้น อันนี้คือโทรศัพท์อันนี้คือพัดลมมันรู้อย่างนั้นไม่ใช่เป็นนึกเอา อย่างเงี้ยอย่างเช่นเหมือน เขามีพัดลมมือถือหรือพัดลมห้อยคออย่างเงี้ย ก็เรียกพัดลมเหมือนกันเรียกพัดลมเหมือนกันแต่ความเป็นจริงพัดลมมันไม่ได้เป็นแบบนั้น อันนั้นเป็นเศษของพัดลมซึ่งมันใช้งานไม่ได้จริง อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปรู้ก่อนธรรมะเป็นสิ่งที่รู้ก่อนไม่ได้แต่เราพูดเนี่ย ก็เป็นการเตือน มึงต้องมีสภาวะ มึงต้องเข้าไปเห็นตรงนี้นะไม่ใช่มึงมานั่งมโนกมโนเอานะไม่ใช่อยู่ไปหาความว่างไปเห็นความว่างแล้วให้เขาเข้าไปตรงนี้นะ เออสอนแบบนั้น อยู่ๆไปให้เดินเลยอย่างเงี้ย อยู่ๆบอกให้วิ่งเลยอย่างเงี้ยพอเห็นรถแล้วให้ขึ้นไปขับเลยอย่างเงี้ย เออนั่นก็สอนกันอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเนี้ย ยกตนว่าเป็นผู้บรรลุ ก็คือการยกตนหมดเลยก็ตัวตนก็ยังอยู่เลยตัวตนน้อย การละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือละตัวตนนะ